เที่ยวที่ไหนครับอควาเรียมที่ ที่ไหนครับ บางแสนใช่ไหมครับ ก็มาเที่ยวต่อที่บางแสนนะครับ มากับอะไรครับวันนี้
เล็ก
มากับทีเล็กนะครับ นี่ไปถอยทีเล็กมาใหม่นะครับ หนึ่งตัว เรามาจาก เรามาจากไหนครับ
ร้านดีโนหมด
อ๋อ ร้านนีโนหมดกำลังสั่งอยู่นะครับ ทีนี้เรากำลังจะเข้าข้างในแล้ว ก็จะถึงอควาเรียมแล้วนะครับ นี่วันนี้เรามาดูปลาโลมานะครับ มีปลาโลมาด้วยนะครับ ผมมีปลากระเบนด้วยนะ นี่ศูนย์ เรียนรู้ใต้ทะเลบางแสนนะครับ นี่ปลากระเบนเยอะแยะเลย ตามมาแล้วครับ ตอนนี้เรามาวันหยุดนะครับ คนก็จะเยอะๆหน่อย ต้องกล้าพาทีเล็กมาเที่ยวใช่ไหม ต้องกล้าพาทีเล็กมาเที่ยว โอ้โห คนเยอะมากครับเพื่อน ครับเราก็จะเป็นสัตว์ทางการทะเล เดี๋ยวมาซื้อตั๋วก่อนนะครับ เข้าในแล้วนะครับ นี่ครับ พาเข้าในแล้ว ไป ไปกันเลย ไปเลยครับไปเลย นี่ครับ ผมกล้าเข้าในแล้วนะครับ นี่เลย โอ้มีอะไรบ้างครับนี่ มีปลาอะไรบ้างครับนี่ นี่นี่นี่ปลาอะไร ปลาใสๆนี่เขาเรียกปลาอะไร เนี่ยปลาอะไรเนี่ย เขาเรียกปลาอะไรครับนี่โอ้เต็มไปหมดเลย
ใสมาก
เดิน มานี่มานี่ เดี๋ยวฟ้าจะเอาไปให้
นี่ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะครับ ไอ้ก้านี่อะไรแมงกะพรุนหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ หาต้นกล้าไม่เจอเลย นี่ต้นกล้ามาดูแมงกะพรุนตัวใหญ่นี่มา ต้นกล้ามาดูตัวใหญ่นี่มานี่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  โอ้ตัวนี้บิ๊กเบิ้มเลย
เหมือน
นี่นี่มี
พ่อขอถ่ายรูปหน่อย
แมงกะพรุนไฟป่ะเนี่ย
แมงกะพรุนมากเลยนู่นน่ะพี่ก้าไปดูแมงกะพรุนดิ
นี่ นี่จะเห็นปลาแล้วนะครับ ปลาอะไรปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรครับ
สมองไม่เหมือนสมอง
เหมือนปลาหมอสีไหม
เหมือนสมองเลยอ่ะ
ปลาหมอหรือปลาอะไรครับ
สมอง
น้ำใสมากเลย
ไปไม่รู้ต่อไป
มาแม่ถือไดโนเสาร์ให้มะเดี๋ยวมันหาย
นี่ตัวนึงนะครับ
มันอยู่กับหนูเลยอ่ะ
เหมือนนะ
อืม
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ไปต่อ
นี่นี่ตัวอะไรข้างบนนี่ นี่ตัวหนึ่งครับโอ้โหลอยข้างบน ไปไปข้างในกันต่อเลย เดี๋ยวเราจะไปชม ข้างในต่อกันเลยนะครับ นี่คือปลาเศรษฐกิจนะครับ มีปลาอะไรบ้างครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ อ่ามันมีป้ายบอกนะครับ ปลาเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะครับ ปลากระพงปลาอะไรนะครับ ตัวนี้สวยอะปลาอะไรครับเนี่ย
รองเท้ามีไฟบอก นี่ นี่ นี่ปลาเห็นไหม
โอ้โหพี่ก้ามีปลาด้วยนะ
นี่
นี่เป็นปลา เยอะแยะเลยนะครับ เขาก็ถ่ายรูปนะ ทำเป็นสีแดงกันนะเอา เอา
เอามาลงมาลูก
ลงมาแล้วครับ เป็นสีนะครับ นี่ครับโอ้รองเท้าใหม่เลยครับ นี่ถอดรองเท้ามาใหม่ด้วยนะครับ ข้าก็เดินเข้าข้างในต่อแล้วนะครับ เฮ้ย มีอะไรบ้างครับเนี่ย บอกเพื่อนสิ โอ้
แล้วพ่อไปไหนไป
อ่าพี่จากคุณแนะนำหน่อยเลย มีปลาอะไรบ้าง นี่จะเห็นปลาตัวใหญ่แล้วครับ
มันดิ้นนะ
โอ้ยปลาอะไรบ้างครับ
เนี่ยดวดมันดิ้นนะ
ปะการัง อันนี้คือปลาการังนะครับ
เออเนี่ยมันดิ้นเนี่ย
ปลาการังเยอะแยะเลยนะครับ ปะการัง
แม่
นี่ต้าเจอของจริงแล้วเป็นไงบ้างครับ เป็นพืช การังอยู่ใต้ทะเลไงครับ
ไปดูกันต่อ
ปลาตัวใหญ่จะอยู่ตรงนี้ครับ ปลาฉลามนะครับ โอ้ โอ้ปลากาเจอแมงกะพรุนครับ เออไม่ใช่ปลากระเบน ปลาเจอกระเบนครับ
ไปดูนี่มันรอดอยู่ข้างบนเลย
เดี๋ยวมันก็มา ครับ นี่เราจะไปดูใกล้ๆเลยนะครับ กล้ามานี่เลย
แล้วไหนปลา
นี่นี่นี่ตัวนี้ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะครับ ตัวกล้าตัวนี้ใหญ่เท่าต้นกล้าเลยครับ เดี๋ยวปลากระเบนจะมาแล้วนะ
โอ้ปังจับ
เฮ้ย ดูดูปากมันดิ ดูนี่มันนิ่งเลยนะมันไม่ถ่ายรูปเลยนะครับนี่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ไหม ใหญ่เท่าต้นกล้าเลยนะครับตัวนี้เฮ้ยปลากระเบนมาแล้วนู่นนู่น ปลากระเบนมาก ดูมันลอยดิดูมันลอย นะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะ
จะขึ้นไปแล้วเหรอครับโอเคโอเค กาก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ คนเยอะมากครับ เราไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยวันนี้ เนื่องจากคนเยอะมาก อืม เราจะไปคาเฟ่ต่อนะครับวันนี้ เฮ้ยต้นกล้ามีอะไรด้วยนะอัง กล้ามาถ่ายรูปกับนี้ก่อน ต้นกล้าถ่ายรูปกับนี่ก่อน นี่นี่นี่
ถ่ายรูปกับปะการังไหมเนี่ยปะการังเนี่ยเอาไหมไปถ่ายรูปกับปะการัง
กำลังกันไป อ่ะช่วยใช้ก่อน ทีนี้เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหต้องการแรงกับแสงไฟอยู่นะครับ
ว้าว
ต้องการมีอะไรบ้างตรงนั้นนะไปดูดิ ดูปลาโลมาดูปลาโลมาไป ปลาโลมาข้างใน คือมีปลากระเบนที่ตรงนั้นนะไปดูดิ นี่นี่นี่ อันนี้เต่าดูดิ ก็จะมีสัตว์น้ำให้น้องๆได้กระโดดนะครับ ปลาหมึกอยู่ไหนปลาหมึก ปลาเข้าข้างในก่อนปะ ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้ ทางเข้าดูปลาโลมานะครับ เอาต้องข้าวิ่งเลยนะครับ เฮ้ยต้องกล้าระวังนกนะ ต้องกล้ามีนกด้วย
ค่อยๆเดินไปสิลูก
อันนี้คือปลาอะไรครับปิงทะเลนี่ ปิงทะเลนะครับ ไหนปิงทะเลนี่นี่ปิงทะเลอยู่ไหน นี่ไงปิงทะเลเนี่ย
ในน้ำ
ไม่จมไม่จม นี่ปูปูเห็นปูปะ
มันมองไม่เห็นน้ำ เออก็นะปูเฉย
นี่นี่ปูเสฉวนของจริงนะครับ มาซูมให้ดูนะครับ นี่ของจริงเลยครับ นี่ปิงทะเลป่ะครับ ปลาดาวป่ะครับนี่ปลาดาวนะครับ ไหนปิงทะเลอยู่ไหนเอ่ย ไหนปูเสฉวนอยู่ไหน เดินอยู่ไหนแล้ว
เชชวน
อ่าปูเสฉวน อันนู้นหอยอะไรนู้นหอยอะไรตรงนั้น เฮ้ยปลากระเบนมาแล้วเห็นปลากระเบนปะ คือปลาปลากระเบนตัวตัวเล็กตัวเล็ก
ปิงทะเล
ไหนปิงทะเลโอเคครับ นี่ ไหนปูมีปูอะไรบ้างครับ นี่นี่นี่ นี่ ปลากระเบนนะครับน้องๆมีปลาดาว มีหอยด้วยนะครับมีหอยด้วย นี่จะเป็นปลาดาวนะครับ อันนี้เป็น พันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ แล้วก็จะเข้าข้างในต่อกันเลย อันนี้เป็นแหล่งหญ้าทะเลนะครับและปะการังน้ำตื้น น้ำมันก็จะใส น้ำใสมากเลย เห็นตัวปลา ปลาอะไรดูว่า อ่านตรงนู้นนะ ปลานี้น่ารักไหม ปลาปลาอะไรปลาอะไรเนี่ย มันจะมาชุบแล้วนะ ปลาปักเป้าเปล่าเนี่ยนี่นี่นี่
น่ารักจัง
นี่น่ารักไหมเนี่ยนี่ น่ารักไหม
มันอือ
โซคิวไหมโซคิวไหม
มันปูทำไม
นี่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 ดูไม่ดูใกล้ๆเลย เข้าข้างในเลย เราจะเข้าไปดูปลาโลมานะครับวันนี้ ไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะครับคนเยอะมาก นี่ก็จะเป็น ปะการังน้ำตื้นนะครับ แล้วก็ปะการังใต้มหาสมุทร
คุณกันก่อนคุณเหลืองโง่
คุณอะไร
คุณอะ
อ่ะอาพาเข้าไปดูก่อน ก็กลับมาอีกรอบนะครับ ไม่รู้เจออะไรนะครับ ไม่รู้เจออะไรนะครับ นี่เข้ามาข้างในแล้วนะครับ พันธุ์สัตว์น้ำแนวปะการังอันดามัน ก็จะเป็นวงเวียนโรงหนัง นี่ต้นกล้าอยู่โรงหนังหรือเปล่าครับเนี่ย เย็นสบายใจเฉิมเลยนะ โอ้อันนี้เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ มีปลาหมึกยักษ์นะครับนี่คาเคนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปดูปลาฉลามต่อนะครับ โอ้ยต้นกล้าโดนกินแล้วครับ ต้นกล้าโดนปลาฉลามกินครับโอ้โห
อันนี้เขาเขาให้อาหารอยู่พ่อเขาให้อาหารมันอยู่พี่ก้าเขาให้อาหาร
นี่เขากำลังให้อาหารอยู่นะครับ
นี่ดูเขาให้อาหารมันอยู่มัน เนี่ยดูเขาให้อาหาร
นี่ตรงนี้ตรงนี้ได้
จะได้ใกล้
ตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ นี่นี่
เห็นไหมเห็นไหมเขาให้อาหารปลาอยู่เลยลูกเห็นไหม
ปลาใช่ปลา
นี่นี่เขาให้อาหาร
ระวังหัวโป๊ะ ระวังหัวโขก ได้ระวังนะลูกจะตกนะ
แล้วก็มีปลาข้างล่าง
กระเบนปลากระเบนดูสิ
นี่มาแล้วมาแล้ว
ฉลาม
พี่เขาให้อาหาร เฮ้ยปลาฉลามป่ะครับ เฮ้ย ฉลามอะไรเฮ้ยปลาฉลามป่ะนี่นี่
เลย
นี่เขาให้อาหารปลา
อะไรครับ
ฉลาม
นี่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 เขาให้นี่
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เขาให้
บ๊ายบาย อ้าว
นี่นี่ดูเขาให้อาหารกัน
นี่นี่นี่เขาให้ปลาให้อาหารปลากระเบนปลากระเบนกินอะไร
เขาให้ปลากระเบนเขาให้ปลากระเบนแล้วโอ้ กัดละ
ปลากระเบนยิ้มแฉ่งไง
โค้น
นี่นี่นี่เขาให้อาหารปลากระเบนแล้วลูกโอ้ยชนตู้ชน
เฮ้ยชนชนชน
เดี๋ยวหัวโค้นก็มากินอ่ะ
ฉลามหัวค้อนใช่ไหม
มันชอบกินปลากระเบน
นี่นี่
ดูก่อนดูก่อนแม่ยังไม่เห็นเขาให้เลยแม่ดูสลามเขาให้ปลาเขาให้ปลา
นี่นะครับ จะมาให้อาหารปลาเลยครับ
ว้าว
มาเป็นแถวเลยครับ
เนี่ยมองไปดูอาหารปลา เนี่ยเนี่ยดูเขากำลังกินปลาเลย
อ๋อแต่ปลาว่ายน้ำปลาว่ายน้ำสีขาสีขา
เพื่อนด้วยดำ
นี่นี่นี่ดูเขาให้อาหารปลาฉลามนี่
ดูมันว่ายตามฉลามดิฉลามมันกัดเป็นฟุ้งๆไงแล้วมันก็กินตามฉลาม
จะมาให้อาหารปลานะครับ
กินเราหรือเปล่า มันคนละตู้กันเหรออ๋อมันอยู่สองฝั่ง หืมปะ นี่ โอ้คนนั้นเป็นระดับได้
อยู่ในตู้นั้นน่ะ สวยดี
ก็แม่
เขาเรียก
แล้วการมาเล่นหุ่นต่อนะครับ มีหุ่นอะไรบ้างครับ มีหุ่นอวกาศอะไรบ้าง อันนี้เล่นได้นะครับ แต่เอากลับบ้านไม่ได้นะครับ ให้น้องไปเล่นนะครับ ปากกาข้างในก็มีที่เล่นนะ จะวาดรูปอะไรก็ได้นะครับ มีกิจกรรมให้เด็กๆ ปากกาไม่ไปไหนแล้วครับเนี่ย เล่นอะไรครับ อ่าชอบหุ่นยนต์นะครับ นี่เอง นี่จะเดินอย่างเดียวนะครับ ฟอสซิล ฟอสซิลปลานะครับ ฟอสซิลปลานะครับ ปลาอะไรบ้างครับ ตะกร้ามาลงบันไดเลื่อนแล้วลงบันไดเลื่อนกัน นี่ นี่อุโมงค์สถาน อุโมงค์นี้จะยาวหน่อยนะครับน้องๆนี่ ประมาณสามร้อยเมตร ยาวมาก จะนี่ฉลามนะครับอยู่ข้างบนหัวเรานี่เอง ใช่ เฮ้ มันยิ้มให้เราวะเนี่ยนี่ นี่มันยิ้มให้ตะกร้ามา
ฉลามก็หัวแล้ว อุ้ยฉลามมาแล้วฉลาม
ไหนฉลามมายัง ฉลามมาแล้วเหรอ อะไรครับ พาไปข้างนอกก่อน เอาไปดูเมื่อกี้ มีมีมีที่ออกไปข้างนอกจะมีโต๊ะเล่นอยู่
ของเล่นอยู่ไหน ของเล่นอยู่ไหน
โอเคครับ อ่ะบ๊ายบายยัง อืม บ๊ายบายยัง โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องกาด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ